กิจกรรมดีมากเลยครับสนุกมากเลยน้องๆก็ได้ความรู้ด้วยขอบคุณพี่พีทแล้วก็ทีมงานลิฟสตูดิโอนะครับที่มาที่ศิลปรกรของเราน้องก็ได้ของรางวัลด้วยแล้วก็เรียนรู้เบื้องหลังแล้วก็ได้รู้ได้ว,ว่าต่อยอดอยังไงโดยเฉพาะเกมการ์ดน้องก็สนใจกันมากเลยครับเพราะว่ารูปสวย ดีมากครับสนุกมากก็ต้องยอมรับจริงๆว่าลิฟสตูดิโเป็นที่หนึ่งด้านแอนิเมชัน t ีดีแหละครับแล้วก็ทุกคนในห้องนวมถึงตัวผมเองด้วยก็อยากดูต่อเพราะว่าสนุกครับก็ทำให้เห็นว่าไทยของเราถ้ามีความมุ่งมั่นแล้วก็ความชอบจริงๆเนี่ยเราก็ทำา p p ของตัวเองได้ครับแล้วก็ต่อยอดได้กเยอะเลยอาจจะต้องใช้เวลาแต่มันทำได้แน่นอน อย่างแรกเลยก็ภาพสวยมากครับแล้วก็ตัวการ์ดทั้งหมดถูกสร้างมาโดยคนที่เล่นการ์ดจริงๆฉะนั้นพวกเทคนิคคะแนนตารางการวางช่องหรือการโจมตีกันการป้องกันหรือว่าพวกทักษะพิเศษในการ์ดเนี่ยก็น่าจะสนุกเลยแหละครับแล้วก็มีเพิ่มคาแรคตเตอร์เข้ามาเรื่อยๆด้วยแล้วก็มีการขอความเห็นจากแฟนคลับด้วยอันนี้คิดว่าดีมากครับ ชอบที่สุดก็น่าจะบรรยากาศนี่แหละครับถึงแม้ว่าห้องเราจะเล็กแล้วก็เป็นห้องธรรมดาแต่ว่าตารางกิจกรรมก็กระชับดีน้องๆก็ร่วมกิจกรรมอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ได้นานเกินไปครับทุกคนก็โฟกัสได้เต็มที่ในการฟังทีมงานฟังพีพ่พีทแล้วก็ดูหนังกันแล้วก็จบด้วยการเล่นเกมก็เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับขอบคุณลิฟต์สตูดิโอมากนะครับมีโอกาสาน่าจะไปเยี่ยมที่แน่นก็น่าจะมีพี่ๆศิลปารณที่ไม่สิ้นเก่าอยู่เหมือนกันบางคนแล้วก็ขอบคุณมากที่ทำเพื่อ งการแอนิเมชั่นของเราครับขอบคุณกลมส่งเสริมวัฒนธรรมที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะแล้วเจอกันสถานีต่อไปรัดกระง